สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีสร้างแบบกางเกงง่ายๆ จะใส่เดินเล่นหรือว่าใส่นอนนะคะ เอวใส่ยางยืด แล้วก็ทำไส้ไก่ผูกเอวอีกครั้งค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าข้าง จะทำ Size S นะคะ มีวิธีการทำที่ไม่ยากตัดเย็บก็ง่าย จะได้ตัดใส่เองกันง่ายๆนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดก็สร้างแพทเทิร์นก่อนนะคะ ถ้าใครถนัดก็ตัดจากผ้าได้เลยค่ะ จากด้านบนให้วัดลงมานะคะ 5 เซนติเมตร ตีเส้นออกไปเลยค่ะ ให้วัดเข้านะคะ จากฝั่งเข้าหาตัว ก็วัดเข้า1ไม้บรรทัด ตีเส้นเป็นความยาวไปเลยค่ะ ความยาวตามความต้องการของผู้สวมใส่นะคะ จะกำหนดที่ 90 เซนติเมตร แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ ให้วัดเป็นเส้นเป้ายื่น 3.75 ตีเส้นยาวลงไปเลยค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเอวนะคะ ให้วัดออกไปเป็นความกว้าง 26 เซนติเมตร ปลายขาก็ 26 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็จะได้เส้นแบบนี้ก่อนนะคะ เส้นเอว แล้วก็เส้นปลายขา จากเส้นเอว ก็วัดลงมา 26 เซนติเมตร เป็นเส้นเป้าลึกค่ะ แล้วก็ตีเส้นผ่านเส้นเป้ายื่นของชิ้นหน้า แล้วก็วัดขึ้นมานะคะ 6.5 เซนติเมตร จะเป็นเส้นสะโพก กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็จากมุมฉากนะคะ วางไม้บรรทัดเป็น 45 องศา แล้วก็กำหนดจุด 2.5 เซนติเมตร เป้ายื่นชิ้นหน้าจะโค้งที่ 2.5 เซนติเมตรค่ะ จากปลายขาก็วัดเข้ามา 3 เซนติเมตร แล้วก็วัดออกมาอีก 21.5 นะคะ จะเป็นความกว้างของขากางเกงค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้ายื่นของชิ้นหน้า ด้านข้างก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้าลึกค่ะ กลางตัวหน้าให้วัดลงมา 1 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างตัวค่ะ กางเกงตัวนี้ก็จะมีกระเป๋านะคะ จากเส้นข้างตัวก็วัดมา 4 เซนติเมตร ปากกระเป๋ากว้าง 16 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็วัดมาอีก 10 เซนติเมตร กระเป๋าลึก 27 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลง 3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งนิดหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการใส่ยางยืด ก็วัดขึ้นมานะคะ 3 เซนติเมตร จุดนี้ก็ 3 เซนติเมตร จุดนี้ก็ 3 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็เผื่อผ้านะคะ แล้วก็พับลงมา ส่วนนี้ก็จะใส่ยางยืด ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ชิ้นหน้าเวลาวางผ้าก็ตัด 2 ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง ก็ให้วัดลงมา 5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ฝั่งเข้าหาตัว ก็วัดเข้า 1 ไม้บรรทัด แล้วก็วัดเป็นความยาว 90 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ชิ้นหลังจะกำหนดเป้าที่ 9.5 เซนติเมตร เป็นกางเกงใส่ยางยืดนะคะ สวมใส่สบายๆ แล้วก็ผูกเอวนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ
ความกว้างของกางเกง 26 เซนติเมตร
ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป้าลึกก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ 26 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นผ่านเป้ายื่นชิ้นหลัง จากเส้นเป้าลึกก็วัดขึ้นมา 6.5 เซนติเมตรเป็นเส้นสะโพก โค้งเป้ายื่น 3 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็โค้งเส้นผ่านจุดที่กำหนดไว้ให้สวยงาม จากเส้นนี้นะคะ ให้วัดเข้าไป 7 เซนติเมตร แล้วก็วัดเป็นความกว้างของกางเกงชิ้นหลังนะคะ 23.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ส่วนกึ่งกลางชิ้นหลังนะคะ ให้วัดเข้า 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ด้านนี้นะคะ จุดนี้ค่ะ ก็วัดขึ้น 2 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างตัว แล้วก็ให้วัดขึ้นมานะคะ 3 เซนติเมตรเพื่อที่จะใส่ยางยืดในจุดนี้ ด้านนี้ก็ 3 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังเวลาวางผ้าก็วางผ้า 2 ชิ้นตามยาวผ้านะคะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนของยางยืด สมมุติว่ารอบเอว 28 นิ้ว ก็ตัดสายยางยืด 28 นิ้ว แล้วก็บวกไปอีกครึ่งนิ้วนะคะ เพื่อที่จะต่อกัน แล้วก็ในส่วนของสายผูกเอว ก็เจาะรูที่ด้านหน้านะคะ รอบสะโพกเมื่อทำเสร็จจะอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ ซึ่งจะจัดอยู่ในไซส์เล็กใครที่มีรอบสะโพก 34 35 36 ใส่ได้ค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ